ดังนี้นะครับ 1ก็คือ ให้เข้าไปที่หน้าสารบัญกลุ่มนะครับ หลังจากสมัครเข้ามาหลังจากสมัคร ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่หน้า แล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็แจ้งอีเมลนะครับ อันนี้เพื่อรับสิทธิ์ดาวน์โหลดโมเดลนะครับ โมเดลและปลั๊กอินนะครับ 2ก็คือกดลิงก์ร่วมกลุ่มนะครับ แจ้ง ต่อไปก็คือแจ้งแอดมินเข้าร่วมกลุ่มนะครับ และเดี๋ยวก็ชำระค่าใช้จ่ายในการเรียนเข้ามานะครับหลังจากนั้นก็สามารถดาวน์โหลดได้อะไรได้แอดมินรับเข้ากลุ่มเข้ามาเรียนได้แล้วก็เข้าไปที่หน้าลิงก์ตัวนี้นะครับสารบัญกลุ่มตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถเข้าไปตามนี้ได้เหมือนกันเป็นการทบทวน ก็คือคลิกที่สารบัญกลุ่มนะครับ หรือ Copy อันนี้ก็ได้นะครับ Copy ลากตรงนี้นะครับ แล้วเอาไปไว้ที่ข้างบนหน้ากลุ่มนะครับ เราเริ่มเรียนระบบออนไลน์นะครับวิธีการเรียนนะครับ Copy ลากตัวนี้นะครับ Copy link นะครับหรือถ้าเป็นลิงก์ Line ก็หรืออะไรก็ตามเราก็กดเข้าไปได้ แล้วก็ไป paste ที่ Google นะครับแล้วก็ paste เข้าไป แล้วก็ go มันก็จะพาเราเข้าไปที่หน้าเว็บ นะครับก็จะมีหัวข้อที่ผมจัดเรียงไว้แล้วก็บอกว่าอย่างเช่นตัวอย่างใน sketchup นะครับ ก็คลิกที่สมมุติว่าเราอยากรู้เรื่องเครื่องมือพื้นฐาน sketchup ใช้ยังไงบ้างก็กดเข้าไปที่หัวข้อนี้นะครับก็จะลิงก์ก็จะพาเราไปที่หน้า เว็บนะครับก็จะเป็นวิดีโอคลิปที่สอนว่าเราจะเริ่มเรียนยังไง
แล้วตรงนี้นะครับถ้า2.50 เมตรตรงนี้เรา คราวนี้เอา center ไปตรง
หรือนะครับ อยากจะเรียนเรื่องการควบคุมมุมมอง พื้นฐานการควบคุมมุมมองใน 3D Max นะครับฝั่งนี้เป็นฐานนี้ก็กดเข้าไปที่ Full Clip อันนี้ก็จะเป็นคลิปสอนเรื่องการควบคุมมุมมองต่างๆนะครับ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ขณะที่เรายังกด Alternate แล้วค้าง จะทดลองใส่วัสดุให้นะครับ
แล้วไฟล์ที่สอนที่เรียนทุกๆครั้งนะครับก็จะถูก ถ้าตัวไหนมีคลิปมีไฟล์ที่เกี่ยวข้องก็คลิกที่ไฟล์ประกอบบทเรียนนะครับ ก็อย่าลืมแจ้งอีเมลนะครับ ก็จะดาวน์โหลดได้ดังนี้นะครับ แจ้งแอดมินนะครับ แล้วก็ ชื่อ นะครับ ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ บวกด้วยแล้วก็แจ้งอีเมลที่เป็น Gmail นะครับ ต้องแจ้งอีเมลที่เป็น Gmail เท่านั้นนะครับแล้วก็จะดาวน์โหลดไฟล์ พื้นฐานตามประกอบบทเรียนได้ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ทำดังนี้อย่างที่แจ้งไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็สั้นๆ เพื่อให้เพื่อนๆจะได้ เวลาจะเข้ามาเริ่มเรียนเขาจะได้ไม่งงก็คือเข้าตามลิงก์นี้สมัครเข้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่สมัครมาแล้วก็ให้กดเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ คลิกขวาแล้ว Copy ได้นะครับ หรือก็พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ เข้าไปดูเข้าไปกดคลิป เช่นจะไปดูเรื่องแปลง Revit เข้า SketchUp ก็กดเข้าไปลิงก์นี้ก็จะพาเราเข้าไปดู คลิปที่สอน ว่าจะแปลงไฟล์อะไรก็ไปยังไงนะครับ
Export to DWG นะครับ
โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูเรื่อง A ถึง Z กันต่อครับ สวัสดีครับ